สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม KurtzPel นะเวลาชาร์จรับชมกันเลย
All right, I'm ready.
โอเคครับ <coughs> ผมไม่รู้ว่าทำไงดีครับ เรื่องเรื่อง Discord นี่ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ อ่ะสายดาบใหญ่ผมพอรู้อยู่ อ้าว เสียหลักครับ <coughs> เมื่อกี้น่าจะกด skill ดีกว่า เฮ้ยสายอะไรเนี่ย ปืนเหรอ เฮ้ย ชิบหายแล้ว
Not bad. Not yet.
มันไม่ค่อยเตะผมครับ พลาดอะเนี่ย เฮ้ย พลาดอะเนี่ย
I'm back.
อันนี้คนเดิมๆ เจอเหมือนเดิม เฮ้ย ผมก็ skill นะ แต่ทำไม skill มัน สายปืนเนี่ยที่ผมกลัวสุดก็คือท่า เผาเขาเนี่ย
Not bad. Not so
ท่าเผาน่ากลัวสุดแล้วครับ กดผิดชีวิตเปลี่ยน
Not bad.
เอ้า กดผิด โอเค โอเค โอ้ สายปืน เพิ่งเคยเจอนะคนแรกอะสายปืนน่ะ
Again.
อ่า ดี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  ผมพูดดีๆมากี่รอบแล้วเนี่ย
Huh?
โอ้โหโดนแล้ว สายปืนมี skill แช่แข็งด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้นะว่าสายปืนมี skill แช่แข็งด้วย ปกติผมคิดว่ามีแต่สายเวทครับ <laughs> ไอ้ขี้โกง เฮ้ยมันยิงไกลกว่าธนูอีกนะ
Not bad. Let's go. Not bad.
เฮ้ย จังหวะลงพอดีครับ โหจังหวะลงพอดีจบเลยอะ เฮ้ยแต่สายปืนมึงเคยเห็นจริงๆนะเนี่ย สายปืนปกติท่าเผาเขาแรงมากเลยครับสายปืนเป็นสายที่ เจอท่าเผาอะชิบหายทุก ทุกลาย เฮ้ย พลาดจริงแฮะ เดี๋ยวนี้ผมเจอสายดาบใหญ่เยอะอยู่นะ ไม่ตายสิพลาดอีกแล้วอะ
Not bad. Not a chance. Again. Not even close.
อืมน่ากลัวโคตรอะ พลาดแฮะ โอ้โห สายปืนต้องหลบอยู่หลังกำแพงจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดพลาด โอ้ยโดนอีกแล้ว ทำไมผมต้องมาแบบ จะบอกไงล่ะ มันเพิ่งรู้ตอนที่แห้งสี่ตัวตลอดเลย จริงๆนะมันเพิ่งรู้ตอนแห้งสี่ตัวตลอดเลยเป็นไรวะ เอาจริงนะ Discord ผมเล่นไม่เป็นจริงครับผมขอพูดย้ำอีกทีแล้วกัน Discord ผมไม่เป็นเลย แล้วถามว่าผมเล่นอะไรเป็นเหรอ ง่ายๆเลย เออ ยังโดนอีกเหรอ
Not bad.
เฮ้ยโดนอีกแล้ว ชิบหายแล้วครับ เฮ้ย ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
It's not bad.
โอ้ย โอ้ย เลือดเหลือแค่เนี้ย
You just wait and see.
สรุปอันนี้เขาไม่ได้ทำ damage ใช่ไหมไอ้ลูกระเบิดลงเนี่ย ใช่ไหม หรือคิดไปเอง
Not bad.
โอ้โหโดน เฮ้ย ข้ามกำแพงเลยเหรอ เก่งเกิน เนี่ย มันอะไร แต่ชุดเขาเท่จริงนะเออผมชอบเกงเขาอะอยากได้กางเกงโอเค เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย